นี่ดูดิ
Hello.
Hello. Lobster.
You want it?
<laughs>
Very nice.
Very nice.
Where you from?
I'm from Thailand.
กุ้งมังกรอร่อย
โอ้
ไม่อร่อยไม่จ่าย ไม่สดไม่จ่าย เอาไหม
พูดเหมือนคนไทยเลย
อ๋อ กุ้งมังกรอันนี้หนึ่งตัว 200,000 ดอง เอาไหม
200,000 ดอง
เขาขายชาติหม่องใดพี่น้อง เขาช่วยชาติด้วยซ้ำ เขาหาเงินเข้าประเทศเนาะพี่น้องเนาะ บ่สมควรไปตำหนิเขาเนาะ มันเป็นสิ่งที่ดีขนาดใดแล้ว เขาเปิดเผยตัวตนว่าเขาเป็นคนลาว เขามาจากประเทศลาว เขาสร้างชื่อเสียงให้คนลาวด้วยซ้ำ เขาเจ้าแบบว่าดังระดับใดหั้นนะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนค่ำๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าก็ใส่สีชมพูเลยเนาะพี่น้องเนาะ สีชมพูแบบชมพูชมพูเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านสาวหล้ากะมื้อนี้กะคือฝนสิตกเนาะพี่น้อง ช่วงแลงๆ ก็เป็นครึ้มๆ เนาะ ช่วงตอนเช้าตอนเที่ยงก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง มื้อวานนี้สาวหล้าได้ลงคลิปที่สาวหล้าเขียนหัวข้อคลิปว่า นี่คือแผ่นดินไทยนะพี่น้อง เป็นเนื้อเพลงของฝั่งไทยนะพี่น้อง แล้วก็สิมีเวอร์ชันต่างๆ นะ เป็นเวอร์ชันลาว แล้วก็เวอร์ชันไทย แล้วก็มีเวอร์ชันต่างประเทศหั้นนะ ที่สาวหล้าได้เอาลงหั้นนะพี่น้อง ตอนแรกๆ ค่ะ มันก็เปิดสร้างรายได้ได้ปกติเนาะ ก็ขึ้นสีเขียวปกติเนาะพี่น้อง พอตื่นเช้ามามื้อใหม่หั้นนะพี่น้อง ตื่นเช้ามามื้อเช้านี่ สาวหล้ามาเข้าไปเบิ่ง มันติดเหลือง เอ้ย มันติดแดงเนาะพี่น้องเนาะ มันมีลิขสิทธิ์หั้นนะพี่น้อง ทีแรกสาวหล้าเข้าใจว่าเพลงนี้บ่มีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอะ หลายคนเขาเจ้าก็ลงหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าก็เลยเฮ็ดลงเนาะ คลิปแรกนี่ค่ะ บ่มีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง สาวหล้าสิเอาแต่เวอร์ชันลาวลงหั้นนะพี่น้อง พอมาเป็นคลิปสองที่สาวหล้าเอาทั้งเวอร์ชันลาวแล้วก็เวอร์ชันไทยมาลงหั้นนะพี่น้อง แล้วก็เอาเวอร์ชันที่แบบต่างประเทศที่เขาเจ้าไปอันคัฟเวอร์หั้นนะพี่น้อง สาวหล้าเอาลงแล้ว บัดทีนี้ครบ 24 ชั่วโมงเนาะ มันแจ้งเตือนมาว่ามีลิขสิทธิ์เนาะ ติดลิขสิทธิ์ มันติดแดงนะพี่น้อง สาวหล้าก็เลยจำเป็นต้องลบเนาะพี่น้อง เพราะสาวหล้าก็ย้านมันมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าเสียดายเด้ เพราะว่ายอดวิวก็ 4,000 วิวแล้วหั้นนะพี่น้อง บัดสุดท้ายแล้วก็ติดแดงเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็เลยจำเป็นต้องลบเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเด้ กว่าสิได้ 4,000 วิวเนี่ย โอ้ย บ่แม่นของธรรมดาเด้พี่น้อง เพราะว่าคลิปสาวหล้านี่ก็ใช้คำว่าขึ้นหลักพันนี่ก็ค่อนข้างสิยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ สาวหล้าก็เลยจำเป็นต้องลบเด้อพี่น้อง เพราะสาวหล้าก็ย้านมันมีปัญหาอนาคตข้างหน้า เพราะสาวหล้าก็ถ้าหากมีปัญหาสาวหล้าแก้ไขบ่ได้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็ย้านช่องมีปัญหานะพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้องลบ ถ้าหากว่าติดแดงหรือว่าติดเหลืองนี่สาวหล้าสิลบออกเลยเนาะพี่น้อง เพราะสาวหล้าย้านมันมีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้ากะมีเรื่องราวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ก็เกี่ยวกับไทยลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวหล้าก็เห็นคลิปนี้ เห็นข่าวนี้มาได้หลายมื้อแล้วแหละ แต่สาวหล้าก็ยังบ่ทันเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าอยากมาเฮ็ดคลิป อยากมาเว้าถึงเรื่องราวนี้หั้นนะพี่น้อง เกี่ยวกับคนลาว ທີ່ໄປເປັນດາລາຢູ່ໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີຄົນລາວທ່ານໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນກະໄດ້ເປັນດາລາຢູ່ໄທ ໄດ້ໄປໂດ່ງດັງຢູ່ໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ໄປຫຼິ້ນລະຄອນ ໄດ້ໄປເປັນພະເອກຢູ່ໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຊ້ຄຳວ່າເປັນພະເອກເບີຕົ້ນໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມດັງຂອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີໃຜບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນລາວທ່ານນີ້ເພິ່ນກໍຊື່ວ່າ ທັນວາ ສຸລິຍະຈັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນພະເອກທາງຊ່ອງ 7 ເນາະ ແບບວ່າຄ່ອນຂ້າງທີ່ໂດ່ງດັງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າກະເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ມັກເບິ່ງລະຄອນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລກໆທີ່ສາວຫຼ້າຮູ້ວ່າເພິ່ນເປັນຄົນລາວ ສາວຫຼ້າມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບດີໃຈ ປຶ້ມປີຕິເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າມີຄົນລາວໄດ້ມາເປັນດາລາຢູ່ຝັ່ງໄທຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຄ້າຍໆແບບວ່າແທນໜ້າແທນຕາໃຫ້ກັບຊາວລາວຫຼາຍໆຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າໄດ້ຮູ້ແລກໆ ສາວຫຼ້າຮູ້ສຶກດີໃຈເນາະ ແບບວ່າ ໂອ້ຍ ຄົນລາວເຮົາກໍມີຄວາມສາມາດ ຄ້າຍໆວ່າໄດ້ເຂົ້າມາເປັນດາລາຢູ່ຝັ່ງໄທ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ພໍມື້ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມາອອກລາຍການເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາອອກລາຍການປົກກະຕິຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກະທາງອັນຜູ້ດຳເນີນລາຍການເຂົາເຈົ້າກໍຊິຖາມໄຖ່ເນາະວ່າ ເປັນຄົນມາຈາກໃສ ຫັ້ນນີ້ນີ້ນັ້ນເນາະ. ທາງໜຸ່ມທັນວາເພິ່ນກະໄດ້ບອກໄປວ່າເພິ່ນນະເປັນຄົນມາຈາກປະເທດລາວ ເປັນຄົນມາຈາກປາກເຊເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເປັນຄົນລາວ ເພິ່ນເກີດຢູ່ປະເທດລາວ ແຕ່ເພິ່ນໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ເຂົ້າມາເປັນນັກສະແດງຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ ໄດ້ເປັນດາລານັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລະຄອນເພິ່ນກໍຫຼາຍເລື່ອງເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງຊິດັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກໍເປັນເລື່ອງປົກກະຕິຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກໍດຳເນີນການເປັນເລື່ອງປົກກະຕິ ລາຍການຂອງເຂົາເຈົ້າກໍຖາມໄຖ່ສິນລະປິນເປັນເລື່ອງປົກກະຕິເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖາມເຖິງຊີວິດ ຖາມເຖິງບ້ານຢູ່ໃສ ຫັ້ນນີ້ນີ້ນັ້ນ ເປັນເລື່ອງປົກກະຕິເນາະ. ແຕ່ສິ່ງທີ່ບໍ່ປົກກະຕິກໍຄືຢູ່ໃນຄອມເມັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີຄົນລາວບາງກຸ່ມໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຄລິບຂອງໜຸ່ມທັນວາ ສຸລິຍະຈັກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າເປັນຄົນລາວ ເກີດຢູ່ປາກເຊ ຮຽນຢູ່ລາວ ໂຕຢູ່ລາວ ເກີດຢູ່ລາວເນາະ. ແຕ່ມີຄົນລາວບາງກຸ່ມທີ່ມີຄວາມຄິດທີ່ແບບບໍ່ພັດທະນານະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າຂໍອະນຸຍາດໃຊ້ຄຳນີ້ເນາະ ເພາະວ່າໃຊ້ຄຳວ່າເປັນຄົນລາວ ແຕ່ບໍ່ຍອມເວົ້າພາສາລາວ ເວົ້າແຕ່ພາສາໄທ ຂາຍຊາດຫັ້ນນີ້ນີ້ນັ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແບບໃນມຸມມອງຂອງສາວຫຼ້ານະ ຍຸກນີ້ຍຸກໃດແລ້ວ ຍຸກ 2025 ແລ້ວ ຍັງມີຄົນທີ່ຄິດແບບນີ້ຢູ່ຕິ? <laughs> ອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາສົມຄວນຊິພັດທະນາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງຊາວລາວທຸກຄົນ ເຮົາສົມຄວນຊິມອງຄົນອື່ນ ແລ້ວກະນຳເອົາແບບຢ່າງທີ່ດີຂອງຄົນອື່ນນະ ມາພັດທະນາຕົວເອງເດ້. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິຢູ່ໃນແບບກະລາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສົມຄວນອອກມາຈາກກະລາໄດ້ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄວາມພັດທະນາຫັ້ນນະ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນເດ້ ຖ້າຫາກເຮົາພັດທະນາຕົວເອງ.
ຄົນເຮົານະ ເວົ້າໄດ້ຫຼາຍໆພາສານະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນສິ່ງທີ່ດີ ມັນເປັນສິ່ງທີ່ແບບວ່າ ເຮົາສາມາດພູດຄຸຍແລ້ວກໍເຂົ້າເຖິງຄົນຫຼາຍໆຄົນໃນໂລກໃບນີ້ ຊິໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາເວົ້າພາສາລາວ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າແທ້ ເພາະພາສາລາວຫາ ຄົນທົ່ວໂລກຈັກເຂົາຮູ້ຫຼືບໍ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາສົມຄວນທີ່ຜັກດັນຕົວເອງອອກໄປຫາຄວາມພັດທະນາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິຢູ່ໃນກະລາ ຊິຢູ່ໃນຄວາມແບບວ່າຈຳເຈຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຄິດວ່າເຮົາຢາກເວົ້າແຕ່ພາສາລາວນະ ໃຜຊິຟັງເຮົາຮູ້ເລື່ອງ? ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ການເຂົ້າໄປເຮັດງານຢູ່ໄທ ເຮົາຕ້ອງສື່ສານພາສາໄທ ເຮົາຕ້ອງເວົ້າພາສາໄທ ເພາະວ່າຄົນໄທເຂົາເຈົ້າຟັງພາສາໄທ ເຂົາເຖິງຮູ້ເລື່ອງເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຟັງພາສາລາວຮູ້ເລື່ອງກໍຈິງ ແຕ່ວ່າໃນເມື່ອເຮົາຢູ່ໃນປະເທດໄທ ເຮົາໄປເຮັດງານຢູ່ໄທ ເຮົາຕ້ອງເວົ້າພາສາເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ເຮົາມາເວົ້າພາສາລາວອອກທີວີ ຫຼິ້ນລະຄອນ ຫຼິ້ນລະຄອນແຕ່ມາເວົ້າພາສາລາວຫັ້ນນະ ໃຜຊິເບິ່ງ? ຫຼິ້ນລະຄອນໄທແຕ່ເວົ້າພາສາລາວ ໃຜຊິເບິ່ງເຈົ້າ? ອັນນີ້ເຮົາສົມຄວນປ່ຽນຄວາມຄິດເດີພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ຍອມຮັບໂລກສະໄໝນີ້ໃຫ້ມັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ການເວົ້າໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາວຫຼ້າເດ້ ສາວຫຼ້ານີ້ແຮ່ງຢາກເວົ້າໄດ້ຫຼາຍໆພາສາເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ວ່າຊິເວົ້າພາສາຫຍັງມາ ສາວຫຼ້າຕອບໄດ້ຫັ້ນນະ. ສາວຫຼ້າມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າສາວຫຼ້າໝັ້ນໃຈ ແລະ ສາວຫຼ້າເກັ່ງເນາະ. ນີ້ໝູ່ເວົ້າອີ່ຫຍັງມາ ຕອບພາສາລາວໄປ ແລ້ວເຂົາຊິຮູ້ເລື່ອງບໍ່ພາສາລາວເຈົ້ານະ? ພາສາໄທນະເປັນພາສາທີ່ແບບວ່າຄົນທົ່ວໂລກເຂົາເຈົ້າຢາກຮຽນເດ້. ພາສາໄທເປັນພາສາທີ່ໜ້າຮັກເນາະ ພາສາລາວກໍເປັນພາສາທີ່ໜ້າຮັກຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າໃນຄວາມເປັນຈິງນີ້ ເຮົາເຂົ້າໄປເຮັດງານຢູ່ບ້ານເພິ່ນ ເຮົາເຂົ້າໄປອາໄສເພິ່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິມາເວົ້າລາວແລ້ວເຂົາເຈົ້າຊິຟັງເຮົາອອກບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສາວຫຼ້າເຫັນຄລິບຄລິບໜຶ່ງເນາະ ຄົນໄທໄປທ່ຽວອັນຫວຽດນາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂະໜາດວ່າຄົນໄທນີ້ເຂົາເຈົ້າໄປທ່ຽວຫວຽດນາມນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຄົນຫວຽດນາມນະຍັງມາເວົ້າພາສາໄທກັບເຂົາເຈົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈັກສ່ຳໃດແຫຼະ. ອັນນີ້ສາວຫຼ້າຢາກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະວ່າ ແມ່ຄ້າທີ່ຫວຽດນາມພູດໄທຊັດແจ๋ວວ່າຊັ້ນ. ຂະໜາດວ່າ
นี่ดูดิ
Hello.
Hello. Lobster.
You want it?
ฮะ
Very nice.
Very nice.
Where you from?
I'm from Thailand.
กุ้งมังกร อร่อย
โอ้
ไม่อร่อยไม่จ่าย ไม่สดไม่จ่าย เอาไหม
พูดเหมือนคนไทยเลย
อ๋อ กุ้งมังกรอันนี้หนึ่งตัว 200,000 ดอง เอาไหม
200,000 ดอง
แถมกุ้งสองตัว แถมหอยนางรมสองตัว
โอ้โห ขายเก่งมาก
เอาไหม หนึ่งตัวนะ น้ำจิ้มแซ่บมาก ไม่สดไม่จ่าย สดมาก อร่อยมากนะ
โอ้ ขายเก่งอะ
ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ໂລກທຸກມື້ນີ້ຫະ ເຂົາພັດທະນາໄປຮອດໃສແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງແບບວ່າໃຫ້ລ່າມແປເລີຍ ເຂົາເຈົ້າຫັດພູດພາສາໄທເນາະ ພໍຮູ້ວ່າເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວໄທ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າໄທຊັດແจ๋ວເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບເວົ້າຄືຄົນໄທເດ້ນະພີ່ນ້ອງ ຂາຍຂອງກະເກັ່ງ. ອັນນີ້ຄືມາລະຍາດຂອງຄົນທີ່ຢາກພັດທະນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍຮູ້ວ່າເປັນພາສາໄທ ແຕ່ເຮົາເວົ້າພາສາໄທໄດ້ຫັ້ນນະ ເຮົາ ສະແດງສະປິຣິດເຮົາອອກໄປເລີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າ ເອີ ฉันเว้าภาษาไทยได้นะ เธอมาประเทศฉัน แต่ฉันบ่ต้องเว้าภาษาบ้านฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันสิเว้าภาษาบ้านเธอให้เธอเข้าใจเองຫັ້นນະພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນສິ່ງທີ່ແບບວ່າສົມຄວນເອົາເປັນແບບຢ່າງເນາະ. ເຮົາສົມຄວນແບບວ່າຮຽນໄດ້ຫຼາກຫຼາຍພາສາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຢ່າງທຸກມື້ນີ້ການທ່ອງທ່ຽວມັນໄປໄກຫັ້ນນະ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຢາກດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວທົ່ວໂລກມາທ່ຽວຢູ່ລາວ ເຮົາຕ້ອງໄປເວົ້າພາສາລາວໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຟັງ ເຂົາເຈົ້າຟັງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຊິມາບໍ່ລະພີ່ນ້ອງ? ຄືຢ່າງເລື່ອງລາວນີ້ຄືກັນຫັ້ນນະ ບໍ່ສົມຄວນໄປຕຳໜິເຂົາເນາະ. ມັນເປັນສິ່ງທີ່ດີຂະໜາດໃດແລ້ວ ເຂົາເປີດເຜີຍຕົວຕົນວ່າເຂົາເປັນຄົນລາວ ເຂົາມາຈາກປະເທດລາວ ເຂົາສ້າງຊື່ສຽງໃຫ້ຄົນລາວດ້ວຍຊ້ຳ ເຂົາເຈົ້າແບບວ່າດັງລະດັບໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຍັງໄປຕຳໜິເຂົາເຈົ້າວ່າ ເອີ ทำไมไม่พูดภาษาลาว พูดแต่ภาษาไทย ขายชาติ ເຂົາຂາຍຊາດໝ່ອງໃດພີ່ນ້ອງ? ເຂົາຊ່ວຍຊາດດ້ວຍຊ້ຳ ເຂົາຫາເງິນເຂົ້າປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຢ່າງທຸລະກິດເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ຝັ່ງລາວ ເຂົາເຈົ້າກໍເປັນຄົນລາວ ເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງມາຈັບຈ່າຍໃຊ້ສອຍຢູ່ລາວຢູ່ແລ້ວ ການຫາເງິນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າຢາກໃຫ້ປ່ຽນມຸມມອງຄຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຄົນທີ່ເຂົາຍັງຄິດວ່າເວົ້າພາສາຕ່າງປະເທດລະຂາຍຊາດນະ ຄົນທີ່ບໍ່ພັດທະນາເທົ່ານັ້ນທີ່ຄິດແບບນີ້ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄົນທີ່ພັດທະນາແລ້ວ ເຂົາຢາກເວົ້າໄດ້ຫຼາຍໆພາສາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂລກສະໄໝນີ້ແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຢ່າໄປດັກດານຢູ່ໃນອະດີດເລີຍ. ໃນເມື່ອເຈົ້າຄິດພໍແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ປະເທດລາວເຖິງບໍ່ຈະເລີນຈັກເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມົວແຕ່ຢາກຕຳໜິ ມົວແຕ່ຢາກຕ່າງໆນານາຫັ້ນນະ ແທນທີ່ຊິສົ່ງເສີມຍຸຍົງຍ້ອງຍໍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າແບບວ່າ ສະແດງຄວາມເປັນລາວອອກມາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ພຣີເຊັນຄວາມເປັນລາວອອກມາ ວ່າຄົນລາວນີ້ເວົ້າໄດ້ພາສາຫຼາຍພາສາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນີ້ເອົາແຕ່ຄຳວ່າຕຳໜິ ເອົາແຕ່ຄຳວ່າຂາຍຊາດ ຂາຍຊາດໝ່ອງໃດ? ຄືຢ່າງຄົນລາວທີ່ເຂົາໄປເຮັດງານຢູ່ໄທກໍຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ຄົນເຫຼົ່ານີ້ຫະ ຊ່ວຍປະເທດຊາດມະຫາສານເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ຄົນລາວນີ້ເຂົາໄປເຮັດງານຢູ່ໄທນີ້ ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ປະເທດລາວນີ້ເດືອນໜຶ່ງໃຊ້ຄຳວ່າຫຼາຍສິບລ້ານ ສາວຫຼ້າເຊື່ອໃຊ້ຄຳວ່າຫຼາຍສິບລ້ານ ແລະເມັດເງິນສ່ວນນີ້ນະ ມາຊ່ວຍໃຫ້ເສດຖະກິດຢູ່ຝັ່ງລາວນະດີຂຶ້ນດ້ວຍຊ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ມັນຄືເລື່ອງຈິງເດ້. ຢ່າມາເວົ້າເດີວ່າອັນເຮັດງານຢູ່ລາວກໍໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດງານຢູ່ລາວກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຂະໜາດນີ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຄຳວ່າເງິນຕາ ມັນຊິມາຈາກໃສ? ໜຶ່ງກໍຄືມາຈາກແຮງງານ, ສອງກໍຄືມາຈາກການຂາຍຂອງສົ່ງອອກເນາະ. ໃນເມື່ອການຂາຍຂອງສົ່ງອອກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຖິງຂະໜາດວ່າຊິຫຼາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຄຳວ່າແຮງງານນີ້ ເຮົາສົ່ງອອກແຮງງານນີ້ນະ ຄົນງານນີ້ເຂົາໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດ ຄົນລາວນີ້ເຂົາໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທນີ້ ໃຊ້ຄຳວ່າຫຼາຍແສນຄົນ ແລ້ວກໍໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດອື່ນໆອີກກໍຫຼາຍແສນຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອຊິສົ່ງເງິນເຂົ້າມາປະເທດລາວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າໄປດ້ອຍຄ່າຄົນຈຳພວກນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຢ່າໄປຫາວ່າ ຢ່າໄປກ່າວຫາເຂົາວ່າເປັນຄົນຂາຍຊາດ ເປັນຄົນບໍ່ຮັກຊາດ. ຄົນເຫຼົ່ານີ້ນະໂຄດຮັກຊາດເລີຍ ໃນເມື່ອເຂົາໄປຫາເງິນແລ້ວເຂົາສົ່ງເງິນເນີ້ຍກັບມາປະເທດລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາສົມຄວນສົ່ງເສີມກັນເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ສົມຄວນທີ່ຕຳໜິກັນເນາະ. ຄືຢ່າງເລື່ອງທີ່ວ່າ ขายชาติเนี่ย บ่มีผู้ใดขายชาติได้พี่น้อง มีแต่คนช่วยชาติทั้งนั้น แม้กระทั่งแรงงานที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยทุกคน เขาเจ้าคือช่วยชาติเนาะ เพราะว่าส่งเงินมาจับจ่ายใช้สอยอยู่ประเทศลาว ก็เฮ็ดให้การหมุนเวียนของเงิน เฮ็ดให้การหมุนเวียนของเศรษฐกิจมันพยุงอยู่ได้ แล้วก็อยู่ต่อไปได้หั้นนะพี่น้อง อันนี้สาวหล้าก็อยากมาเว้าในมุมมองของสาวหล้า ด้วยส่วนตัวของสาวหล้าเนาะ สาวหล้าก็เคยได้ยินแหละว่า บางครั้งก็มีเด้ คนลาวบางกลุ่มอะ สิมักคอมเมนต์ว่า ขายชาตินั่นนี่นี่นั่นหั้นนะพี่น้อง แต่สาวหล้าขอย้ำเด้อว่า เป็นแค่บางกลุ่มเด้อพี่น้อง บ่ได้เป็นทั้งเบิดเนาะ คนลาวใช้คำว่ากลุ่มที่ใหญ่เลยค่ะ เขาเจ้าพร้อมสิพัฒนาตัวเอง พร้อมสิเฮียนฮู้ พร้อมสิยอมรับความเป็นจริง แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาทุกคนในโลกใบนี้อยากเจริญ อยากพัฒนาเจ้าของไปในทิศทางที่ดี ดีกว่าเฮาสิมาจมปลักในเรื่องที่แบบว่าบ่เป็นเรื่องหั้นนะพี่น้อง คำเว้าแค่คำเดียว แต่มันเฮ็ดให้แบบว่าเสื่อมเสียทั้งประเทศเด้ สมควรเลิกได้ก็เลิกเด้อพี่น้องเนาะ สาวหล้ากะอยากมาเว้าส่ำนี้แหละ ตอนนี้ฝนกะกำลังสิตกเนาะพี่น้อง ฟ้าฮ้องอยู่ตึมต่ำตึมต่ำเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สาวหล้ากะสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่ สบายดี สวัสดีค่ะ